เมนูกับแกล้มปีใหม่แซ่บๆของเฮาในมื้อนี้ พาพี่น้องมากินซี่โครงหมูย่างแจ่ว ย่างหอมๆ กินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง 31 ธันวา 2568 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เรื่องราวอิหยังที่บ่ดีก็พากันถิ่มไว้ในปีเก่าเด้อค่ะ ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆผ่านเข้ามาเนาะค่ะ ส่งท้ายปีเก่าด้วยการหาแนวแซ่บๆมาเฮ็ดกินกันก่อนเลยค่ะ ได้ซี่โครงหมูมาก็สิเอามาต้มกันก่อนเลย เดี๋ยวเฮาสิเอาไปคลุกแจ่วย่างไฟกินแซ่บๆเนาะ เมนูนี้บอกเลยว่ากินเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือสิเอาไปกินเป็นกับข้าวก็แซ่บจ้า ก็สิต้มไว้แค่พอสุกเนาะค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิตักเอามาพักไว้ก่อน แนะนำว่าอย่าต้มเอาไว้จนมันเปื่อยคักเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิเอาไปขยำกับเครื่องหมักอีก เดี๋ยวมันสิเละเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็มาตำเครื่องเตรียมเอาไว้หมักหมูกันจ้า ก็สิตำกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยให้มันแหลกๆเลยเด้อค่ะ แล้วก็สิใส่น้ำตาลมะพร้าว ซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผงปรุงรส แล้วก็ผงนัวจักหน่อยเด้อ เพิ่มสีสันโดยการใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนำ หมักไว้จัก 15 นาทีก็มาใส่พริกผงข้าวคั่วลงไป คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็สิเอามาย่างกันเลยค่ะ ขั้นตอนการย่างนี่บอกเลยว่าต้องใจเย็นๆเด้อค่ะ ต้องใส่ไฟอ่อนๆเนาะค่ะพี่น้องในการย่าง คันเฮาใส่ไฟแฮงโพดนี่มันมีข้าวคั่วนำ เดี๋ยวมันสิไหม้เร็วคักขนาดเลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วก็สิได้ออกมาประมาณนี้เลยจ้า
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ซี่โครงหมูย่างแจ่วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ข้าวคั่ว พริกขั่วหอมๆ เบิ่งฉ่ำๆ ฮ้อนๆ แบบนี้เลย มาบัดทีนี้ ชิมเลยค่ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย จุยซี่แฮง เบิ่งกระดูกแบบร่อนแฮงเลยค่ะ อ่ะ ป๊อด นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ แซ่บ ใส่ผักนำ ดู เอา เดี๋ยวมาใกล้ๆดู ให้เพิ่นเห็น ฉ่ำๆเลยค่ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดแจ่วค่ะ แต่ว่าคิดไปคิดมาบ่ต้องเฮ็ดก็ได้ดอก เพราะว่าอันนี้เฮาคลุกมาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง คลุกข้าวคั่วพริกขั่วอยู่แล้วเนี่ย มันหอมมันแซ่บอยู่แล้ว เป็นกับแกล้มก็แซ่บ กับข้าวก็แซ่บ โอ้ย ลืมข้าว เอาหยิบข้าวมันนะ ลืม <laughs> ขออนุญาตกินแบบนี้เด้อค่ะมื้อนี้ กินคาเตาโลด ฮ้อนๆ บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่สุก เพราะว่าเราต้มมาก่อนแล้ว ย่างพอให้มันแบบแหมๆ หอมซื่อๆ แซ่บ ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอาเข้ามาใกล้ๆ พุ้นน่ะ ฮ้อนๆ เลยค่ะ ซี่โครงหมูย่างแจ่ว รส แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ไปลองเฮ็ดเบิ่ง กินกับข้าว เฮ็ดเป็นกับแกล้มก็แซ่บเบิด แกล้มกับผัก เข้ากันแฮง เปื่อยแฮง กระดูกร่อนดี วิธีเฮ็ดง่ายๆ ไว้ต้นคลิปคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้ก็มากินพอให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเนาะ กับวิธีการเฮ็ดซี่โครงหมูย่างแจ่วพี่น้องค่ะ แซ่บคักเด้อ หอมข้าวคั่ว ไปลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง กับแกล้มกับข้าวก็ได้เบิดค่ะ แซ่บค่ะ